สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับก็กลับมาพบกันนะครับในช่วงของ เวลาที่เราจะต้องมาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานไปพร้อมๆกันนะครับที่อยากที่จะเน้นย้ำพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาส พบเจอพูดคุยนะครับนั่นก็คือการที่เราทุกคนนั้นจะต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่ากุรอานนี้ คือธรรมนูญ กุรอานนี้คือทางนำแห่งมวลมนุษยชาตินะครับดังนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราคงจะต้องโฟกัสนะครับไปที่อัลกุรอานนะครับที่ได้ ถูกประทานลงมาให้กับพวกเราทุกๆคนในการเป็นทางนำให้กับเราในการใช้ชีวิตในดุนยานี้ในการมองชีวิตในดุนยานี้นะครับในการตั้งเป้าหมายของชีวิตในดุนยานี้ทั้งหมดเหล่านี้แหละครับที่เราทุกคนนะควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง แบ่งปันเวลาเพื่อที่จะได้มีโอกาสนะครับได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอาน ซึ่งแน่นอนแหละครับการศึกษาอัลกุรอานมี หลายรูปแบบหลายขั้นตอนนะครับหนึ่งในนั้นนะครับนั่นก็คือการอ่าน นะครับการท่องจำ นะฮะ การอ่านการท่องจำนะครับแล้วก็การทำความเข้าใจนะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับพึงต้องควรปฏิบัตินะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดอาชีพใดนะครับเราทุกคนมีเวลาเหมือนกัน คือ24ชั่วโมง มันอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรหรือเราจะปล่อยปละละเลยอย่างไรตรงนี้เราจะต้องรับผิดชอบแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา กลับมามองนะครับว่ากุรอานสอนอะไรกับเราเราจะเห็นเลยนะครับว่าชีวิตหรือเวลามันไม่ใช่มีมาก มันไม่ใช่เหลือเยอะแต่มันมีเวลาที่สั้นๆควรที่ต้องตักตวงควรจะต้องสะสมควรจะต้องพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆที่จะเป็นสิ่งที่จะให้เรานั้นสามารถที่จะอยู่ ในดุนยานี้และสามารถที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างปลอดภัยนะครับเอาละครับพี่น้องครับมาดูนะฮะเรายังอยู่ในซูเราะห์ อัตตอลากนะครับ ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่สอนแล้วก็บอกหรือเป็นขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับกับพวกเราทุกๆคนในการใช้ชีวิตจริงๆในดุนยานี้นะครับ และก็แน่นอนนะครับอยู่ในซูเราะห์อยู่ในยุสที่28นะครับที่พี่น้องอาจจะเปิดแล้วก็ตามกันไปนะครับ ในเราถึงในอายะห์ที่2นะครับนะอายะห์ที่2นะฮะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับที่บอกว่าฟะอิซาบะลักนะอาญาลุฮุนนะฟะอัมซิกูฮุนนะบิมะรูฟินเอาฟาริกูฮุนนะบิมะรูฟ นะ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าอายะห์แรกนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เห็นให้เรารู้นะครับถึงเรื่องของแน่นอนฮะให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงท่านนบี นะครับ ขิตอบหรือการพูดคุยหรือการยกตัวอย่างคือให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นหมายถึงเราทุกๆคนถ้าเกิดปัญหาถ้าเกิด ชีวิตครอบครัวที่เราตัดสินใจร่วม ชีวิตด้วยกันแล้วในการเป็นสามีภรรยาแต่ หลังจากนั้นมันอาจจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะครับเกิดการไม่พอใจกันแล้วก็จะต้องถึงกับต้อง แยกทางกันนะครับ ก็ต้องมีกติกาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกถึงวิธีการ นะครับ เรื่องการปฏิบัติการ อยู่ร่วมหรือเรียกว่าการปฏิบัติต่อคนที่เคยอยู่ร่วมกับเรานะครับฟะอิซาบะลักนะอาญาลุฮุนนะฟะอัมซิกูฮุนนะบิมะรูฟ นะคือให้นางเมื่อถ้าหากว่าหย่าร้างแล้วเมื่อหย่าไปแล้วนะครับก็ต้องทำไมฮะ ให้นางเนี่ยอยู่ด้วยก่อน นะครับ ด้วยความเข้าใจของเราเวลาหย่าร้างแล้วก็ต้องไล่นางออกจากบ้านนะอันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับหลักการอิสลามเนี่ยนะครับก็คือเมื่อเราเกิดการหย่าร้างแล้วนะครับมันมีอิดดะห์หรือมันมีช่วงระยะเวลา นะที่จะกลับคืนดีกันได้หรือช่วงเวลาที่เขาจะ ตัว สตรีหรือตัวภรรยาจะสะอาดนะครับก็คือ3กุโรหรือ3ประจำเดือนนะ หรือเราถ้าเราตีไปเป็นเดือนก็คือประมาณ3เดือนนะ3เดือน10วันโดยประมาณนะครับเนี่ยแหละฮะนั้นให้นางอยู่นะครับ แล้วก็ต้องให้อยู่แบบอะไรฮะให้อยู่แบบไม่ใช่ว่าอยู่แบบ ไม่สะดวกไม่สบายบีบคั้นเพื่อนางจะได้อยู่ไม่ได้จะได้ออกจากบ้านไม่ใช่นะครับฟะอัมซิกูฮุนนบิมะรูฟให้นางอยู่อย่างเขาเรียกในฐานะหรืออยู่ในให้เหมาะสมกับสถานะนะครับเอาฟาริกูฮุนนบิมะรูฟนะครับ แล้วก็หรือจะให้นางนั้นไปแบบเขาเรียก อย่างดีนะฮะไม่ไปแบบอาฆาตมาดแค้มาดร้ายนะครับหรือการ ออกอย่างบาดเจ็บสาหัสอันนี้ไม่ใช่นะครับอยู่ก็อยู่อย่างดีไปก็ไปด้วยดีด้วยนะครับวะอัชฮิดูซะวัลอัซลิมมินกุมวะอะกีมุชชะฮาดะตะลิลลาห์และที่สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ ตีกลับมาเรียกว่ามาโกหกกันที่หลังหรือมากล่าวต้องจัดพยานไว้ด้วย นะพยานที่ยุติธรรมพยานที่ซื่อสัตย์นะครับที่เป็นพยานให้ทั้งสองฝ่ายว่าเขาหย่ากันจริงๆนะหมดอิดดะกันจริงๆนะครับแล้วก็ที่เขาต้องกลับไปบ้านหรือต้องเขาแยกจากกันนั้นเป็นการแยกที่ นะมีพยานรู้เห็น เพื่ออะไรครับ ข้อนี้พี่น้องสำคัญนะถ้าหากว่าเราคิดว่าพยานจำเป็นไม่จำเป็นเนี่ยนะมันมีข้อขัดมันมีข้อความคิดที่แตกต่าง ไม่ได้ขัดแย้งมีความคิดที่แตกต่างกันของบรรดานักวิชาการโดยมัซฮับต่างๆที่มีข้อความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับด้วยอย่างไรก็แล้วแต่การมีพยานเพื่อป้องกัน พี่น้องดูให้ดีนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ภายภาคหน้า ปัญหาคืออะไรครับเพราะเวลาวันนี้หย่า นะครับเอาสมมุติว่าเกิดการหย่าร้างกัน นะ ที่สามารถคืนดีกันได้ มีการหย่าร้างที่สามารถคืนดีกันได้เนี่ยนะฮะและช่วงอิดดะห์ที่เราเรียกกันคือระยะเวลาการสะอาดของนางเนี่ยนะมี3ตุฮูรหรือ3เดือน10วันโดยประมาณนี่นะครับเกิด หลุดหมายถึงว่าครบโดยที่ยังไม่มีการรุยุไม่มีการกลับคืนดีกันแน่นอนครับนางก็เป็นอิสระ นางเป็นอิสระครับ นะ และหลังจากที่นางเป็นอิสระเรียบร้อยแล้วนางมีสิทธิ์ที่จะไปแต่งงานกับคนอื่นได้ รวมถึงเราก็มีต้องถ้าต้องการคืนดีก็ต้องแต่งงานกับนางใหม่ นะ แต่ปัญหาคืออะไรครับ เวลาหมดแล้วเขาจะไปแต่งงานเราบอกว่าเราคืนดีแล้ว เห็นไหมฮะยังไม่ได้หย่า นี่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆแต่ก่อนเราอาจจะมองว่าไม่จำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เวลาปัญหามันเกิดไปไงฮะ ไม่มีใครรู้ไง ใครจะบอกว่าเขาหย่าแล้วใครจะบอกว่ามันหย่าตั้งแต่เมื่อไหร่ผู้ชายก็ถ้าอยากจะคืนดีก็บอกว่าหย่าจริงแต่หย่าเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ภรรยาเนี่ยไม่อยากจะอยู่ก็บอกหย่าเมื่อปีที่แล้วเห็นไหมฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่จะเชื่อใครและไม่เชื่อใคร ใครพูดจริงใครพูดโกหกวัลลอฮุอาลัมดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ว่าเอากุรอานมาเพื่อที่จะมาตามแก้ปัญหาไม่ใช่แต่กุรอานมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา แต่ถ้าเกิดปัญหาก็จะมีวิธีการแก้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ในกุรอานได้บอกว่าอัชฮิดะวันอัตลิมินกุมวะอะกีมุชะฮาดะติลลาห์และให้ทุกคนยืนยันในชะฮาดะห์ในการเป็นพยานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซาลิกุมยูอาซุบิฮิมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาตักเตือนมาบอกกล่าวกัน นะฮะ มาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับใครฮะสำหรับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับคนที่ มีอีมานนะครับเชื่อมั่นศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะมาเอาธรรมเนียมประเพณียึดประเพณีมากกว่ายึดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ไม่ได้ ชัดเจนมาก นะครับจะบอกว่าธรรมเนียมเขาเป็นแบบนี้ นะฮะ ธรรมเนียมประเพณีเข้ามาแบบนี้ไม่ใช่ ทั้งหมดเหล่านี้คือจะต้องมาจากคำสั่งใช้บทบัญญัติจากอัลกุรอานหรือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับ วะมะยัตตะกิลลายะญะอัลละฮุมัครจาใครก็ตามที่ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะมีทางออกให้สำหรับปัญหาทุกๆปัญหาครับ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นของชีวิตมนุษยชาติ ทุกปัญหาพี่น้องครับ ทุกปัญหาจากข้อนี้นะฮะถ้าหากว่าเรามองแล้วเราพิจารณาว่ามะยัตตะกิลลา นะไม่ได้บอกว่าหญิงหรือชายผู้รู้หรือไม่ใช่นะครับเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ได้บอกเลยใช้คำว่ามัน ใครก็ตามครับ ที่มีปัญหาปัญหาอะไรครับปัญหาอะไรก็ได้ครับ ที่มันเกิดขึ้นกับสังคมที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษยชาติเนี่ย ปัญหาการเงินปัญหาธุรกิจปัญหาครอบครัวปัญหาการศึกษาปัญหา การมีคู่ครองปัญหาการอยู่ร่วมปัญหานู้นปัญหานี้ปัญหาใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ทำให้เรา หนักใจเหนื่อยใจลำบากใจ อยู่ด้วยกันหรือปัญหานี้ทำให้เราทุกข์ใจทั้งหมดเหล่านี้วะมะยัตตะกิลลายะญะอัลละฮูมัครจาอัลลอฮฺจะให้ทางออกกับเขา นั่นหมายความว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับ ปัญหาที่มันหนักมากที่สุดคือปัญหาครอบครัว เพราะนี่คือสังคมแรกสังคมเล็กๆสังคมที่จะต้องเข้าใจกันถ้าสังคมนี้มั่นคงแน่นแฟ้นเข้าใจซึ่งกันและกันอันอื่นถึงจะเป็นปัญหาก็จริงแต่มันจะเล็ก มันจะเล็กครับ พี่น้องเรามาดูนะฮะว่า ถ้าสังคม ครอบครัวเนี่ย เข้าใจกัน รักใคร่กัน ให้โอกาสซึ่งกันและกัน นะครับดูแลซึ่งกันและกัน นะ เกิดปัญหาในรอบนอกเป็นไงฮะปัญหาเศรษฐกิจเข้ามาปัญหา อะไรก็แล้วแต่เข้ามาเป็นไงฮะเขาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่มีข้าวกินก็บอกไงไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรเรา มีเท่าไหร่ทำกินเท่านั้นโอ้โห คนที่เป็นสามีก็จะมีพลังมีกำลังใจในการทำงานต่อ นะฮะ ค่าไฟไม่มีค่าน้ำไม่มีค่าเทอมลูกไม่มีทำไมครับช่วยกันประหยัดช่วยกันดูช่วยกันนี่แหละครับเพราะสังคมครอบครัวเป็นแน่นแฟ้นไง อัลลอฮ์ให้ทางออกครับ ทางออกไม่ใช่หมายความว่าเจ้าต้องหาเงินมาให้ทางออกไม่ใช่ว่าสกัด กำจัดศัตรูออกไปไม่ใช่ ความหมายการที่ว่าให้ทางออกก็คือมีทางออกในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างภาคภูมิใจวะมัยยัตตะกิลละยะญะอัลละฮูมัครจาดังนั้นอันเนี้ยพี่น้องไม่ใช่เฉพาะในครอบครัวอย่างเดียวทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ของการเป็นมนุษย์ นะมีข้อแม้ข้อหนึ่ง ใครก็ตามที่ยำเกรงอัลลอฮ์นั่นหมายความว่าศรัทธาต่อพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ มอบหมายต่อพระองค์ ดังนั้นวันนี้เราก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าหากว่าจะต้องเกิดการแตกแยกเกิดการจะต้องหย่ากันเลิกลากันนะครับเลิกลากันด้วยดี นะฮะเลิกลากันด้วยดีนะครับแล้วก็ เรียกกันว่าทุกอย่างที่เป็นขั้นตอนของศาสนาก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจขอให้ถูกหลักการ นะฮะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺศาสนาเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเขาจะไม่มีข้อกังขาใดๆในกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับคนที่ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่ามันกานะยุมินุบิลลาห์เห็นไหมฮะให้เรารู้ว่าใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือกฎหมายไง นี่คือขั้นตอนไง นะฮะชอบไหมถูกใจไหม นะมันก็ไม่ใช่บางทีแบบไม่ถูกใจหรอกครับแต่เป็นกฎหมายก็ต้องทำปฏิบัติต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เห็นไหมฮะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้กำลังใจที่บอกว่าวะมายะตะกิลลายะจัลละฮุมัครจะ ใครก็ตามที่ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะให้ทางออก นะฮะให้ทางออก อย่างที่เรียนกับพี่น้องเมื่อสักครู่นี้ครับคำว่าทางออกไม่ใช่หมายความว่าจะต้อง ได้เงิน จะต้องขจัดศัตรู นะฮะจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้เรานั้นสบายขึ้นนะฮะไม่ใช่ นะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมีบ้างนะครับไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะมีบ้างแต่ให้เรารู้ว่าคนที่ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเจอปัญหาเนี่ยเขาไม่เคยท้อแท้ ไม่เคยท้อแท้ครับเขาจะสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นจากอายะห์กุรอานสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นจากคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละครับที่บอกว่าทำไมเราต้องศึกษาอัลกุรอานเพราะนี่คือแนวทางวิธีการนะฮะในการที่เราจะได้ใช้ชีวิต ในการที่เราจะได้ดำเนินชีวิตนะครับของเราทุกๆคน นะของเราทุกๆคน อยู่ในคันลองขั้น ตอนของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับมาดูอายะห์ถัดไปพี่น้องครับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อบอกอย่างนี้แล้วนะพระองค์ได้ ตรัสบอกกับพวกเราต่อนะครับบอกว่าวะยัรซุกฮุมินไฮซุลายะตะซิบนี่แหละครับ ที่เรียนกับพี่น้องมาสักครู่นี้ว่ามันเป็นกำลังใจ นะฮะและกำลังใจนี้ไม่ใช่ในกอให้เรา ไม่ใช่ในขอให้เราไม่ใช่ เศรษฐีคนนั้นเศรษฐีคนนี้ไม่ใช่เลยพี่น้องครับ แต่กำลังใจอันนี้ก็คือมาจากพระผู้สร้าง มาจากผู้ที่ให้ผู้ที่บังเกิดและกำเนิดให้กำเนิด สิ่งต่างๆและมนุษยชาติทั้งหลาย ได้บอกว่าอะไรว่าวะยัรซุกฮุมินไฮซุลายะตะซิบพระองค์จะให้ปัจจัยยังชีพให้การเป็นอยู่โดยที่ไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าทำดีเท่าไหร่ให้ควรให้เท่าไหร่ทำไม่ นะไม่ต้องมาคำนวณอะไรทั้งสิ้นเลย วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮิฟะฮุวะฮัสบุ และพึงรู้ไว้ว่าการที่เรา การที่เรา ใครก็ตาม ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยมีกำลังใจขนาดนี้แล้วนะครับ นะพระองค์บอกอีกนะฮะเพื่อให้เราได้ตระหนักว่ามันมีของดี แต่ไม่ได้บอกว่า คนนั้นต้องทำคนนี้ไม่กุรอานใช้คำว่ามัน นะพี่น้องจะเห็นนะฮะว่ามีของดีมันอยู่ที่เราเลือกไหม มันอยู่ที่เราจะเอาไหม นะฮะ เพราะเราจะให้สิ่งและบอกสิ่งที่ดีๆเอาไว้บอกเรื่องของหลักการเอาไว้บอกเรื่องของกำลังใจเอาไว้บอกเรื่องสัญญาเอาไว้ ใครเอาล่ะครับ ใครจะเอาเหมือนวันนี้พี่น้องถ้าจะเปรียบเทียบเรามีสิ่งที่ดีๆกองไว้ให้ใครจะเลือกอันไหนครับใครจะเอาอันไหนครับ หรือไม่เอาอันนี้จะไปเอาอันอื่นก็ นั่นแหละฮะ ให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้กับพวกเราทั้งหลาย นะ ให้กำลังใจก็คือวะยารซุกฮุมินไฮซุลายาตะซิบ นะ ไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาว่าให้เมื่อไรล่ะจะได้เมื่อไรล่ะไม่ใช่พี่น้อง อยากเรียนกับพี่น้องตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้ตระหนักนะครับในความรู้สึกในความคิดของเราด้วยนะครับว่า บางครั้งที่เราขอแล้วยังไม่ได้ บางครั้งที่เราวิงวอนเราหมั่นเพียรที่อยากที่จะได้สิ่งที่เราปรารถนาแล้วยังไม่ได้ ใช้ระยะเวลา3เดือน6เดือนปี2ปี นะครับจนกระทั่งมีลูก3คนและก็ยังไม่ได้ในสิ่งที่เราขอ อย่าเพิ่งท้อใจ และอย่าบอกว่าคิดว่ายังไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ครับ นะเรียกว่าห้ามพูดกันแล้วว่าไม่ได้เลยครับ นะเราอาจจะบอกว่ายังไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้นะฮะยังไม่ได้เพราะสิ่งที่เราขออัลลอฮ์ให้ครับ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราขอเนี่ยคือเราวิงวอนขอ ไม่ใช่สั่งให้พระองค์ให้เราเอาซุบิลละ ไม่ใช่นะฮะ เราเข้าใจผิดไปแล้วว่าสิ่งที่เราขอหมายถึงเราสั่งให้ให้ ไม่ใช่ เราขอพระองค์ทรงรู้พระองค์ ผู้ทรงที่จะประทานให้เอง นะเมื่อไรตอนไหนเท่าไรอย่างไร มันไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือขอครับ นะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้บอกว่าวะยารซุกมินไฮซุลายะตะซิบและบอกอีกครับวะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ และใครก็ตามที่มอบหมาย นะฮะมอบหมายนะครับมอบหมายการงานมอบหมายสิ่งที่ตัดสินใจสิ่งที่ลงมือปฏิบัติสิ่งที่ทำความหมายคืออะไรฮะคิดก่อนไตร่ตรองก่อนพิจารณาก่อนปรึกษาหารือก่อน เห็นไหม แล้วลงมือปฏิบัติเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วเมื่อลงมือทำแล้วเนี่ยจากการคิดวิเคราะห์จากการสังเคราะห์จากการปรึกษาหารือจากการพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นขบวนการทั้งหมดเหล่านี้ วะมัยยะตะวักกัลอัลลอฮ์และสุดท้ายใครก็ตามที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำเพราะฉันเก่งไม่ได้ทำเพราะฉันมีอำนาจไม่ได้ฉันเพราะว่าไม่ใช่เราทำเพื่อหลังจากที่เราได้ มีการพูดคุยมีการ แนะนำบอกกล่าวอะไรทั้งหมดเหล่านี้แล้วนะครับแล้วก็บิสมิลลาห์ลงมือปฏิบัติในเรื่องนั้นเรื่องใดก็แล้วแต่และทำไมฮะหลังจากลงมือปฏิบัติตะวะกันอัลลอฮ์ใครก็ตามที่มอบหมายต่อฟะฮุวะฮัสบุพอเพียงแล้วสำหรับเขาคนนั้น เห็นไหมฮะ กำลังใจล้วนๆพี่น้องครับ มันเป็นอะไรที่บอกเราว่าแค่นี้ก็พอเพียงแล้วได้ยัง ประสบความสำเร็จยังมันเป็นเพียงแค่อะไรครับ การเริ่มต้นคิดไตร่ตรองอยากจะได้อยากจะทำ นะฮะ แล้วลงมือปฏิบัติตะวักกันต่ออัลลอฮฺซุลา ตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุลาว่าจะสำเร็จหรือไม่เราไม่อยากรู้ได้นะครับแต่ที่เรารู้คือเราทำด้วยความ อิคลาสด้วยการแก้ปัญหาด้วยหลักเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอินนัลลอฮะบาลิกุอัมริ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงที่จะให้การงานทั้งหลายนะมันไปถึงจุดๆของมันหรือพูดง่ายว่าสำเร็จในงานของมันอยู่แล้วนะก็ญะอัลลอฮุลิกุลลิชัยอินกัดรานะพระองค์ได้ทำทุกๆสิ่งนะด้วยกับ อำนาจนะครับด้วยกับ สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับดังนั้นกับเราทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะต้องสั่งให้ได้อะไรแล้วมีอะไรพระองค์เท่านั้นนะฮะเป็นผู้ทรงประทานให้นะครับเอาละครับพี่น้องครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา